ขอบคุณครับขอบคุณ พี่ๆที่เอา พี่ลูกตาลพี่โจมา ให้กำลังใจนะครับแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับผมซึ่ง มึงจะอยากรู้นะฮะว่า ให้ทำนิ้วเขาบอกว่าให้ทำนิ้วเป็นเหล็ก ให้ทำนิ้วเป็นปิ๊กกีตาร์ เวลาเล่นเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องลืมปิ๊กหรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นตรงนี้ไปเลย ขอบคุณมากพี่ อิ่มไหมครับ
เอาอีก
มันมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เพลงนี้เป็น AF6 เราก็ไม่คิดนะครับว่าจะได้ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อน12 คน ปีหนึ่งนะก็ยังไม่เคย ได้มีงานที่แบบครบ12 คน เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ผมเมื่อก่อนนี้แบบ ขึ้นรถตู้ ไปไหนมาไหนนอน2 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ก็นอน วันนี้ทุกคนก็แข็งแรงขึ้น เริ่ม มีเขาเรียก ทักษะที่เรียนมา ก็เริ่มนำมาใช้จนมีงาน แต่ว่า ทางที่มันเดินมามันก็เหนื่อยฮะพอออกจากบ้านเนาะ บางทีแบบ ผมก็รู้สึกว่าผมก็อาจจะทำอะไรได้ไม่ดีพอ เท่ากับ ที่ทุกคนหวัง มันอาจจะเป็นแบบบางครั้งที่แบบ เป็นนิสัยแย่ๆของตัวผมเองก็ได้ แต่ โดยพื้นฐาน ผมก็ต้องเลือกคนที่ผมรัก ผมก็ต้อง ตั้งใจและก็เต็มใจทำ ในสิ่งที่เขาหวัง แต่ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะจบ หรือว่ามันจะทำสำเร็จเมื่อไหร่ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมครับ ช่วยผมร้องด้วยนะ ข้างบนเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยสิ เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่ โปรดฟังดู ให้ดี และเมื่อไร ที่พบใคร เศร้าใจ อยู่ ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง สักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ในโลกยังมี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน จากไกลชิดหรือห่างเพียงใน ใจ เราส่งถึงกัน แค่เรากับใครสักคน เป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่าคน ไหน คงต้องถึงสักที เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมีให้รักพาใจ เขา ไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจก็ใจรักมาเท่านั้น ให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้ เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมีให้รักพาใจ เขา ไป พบกับใจของเราสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน มอบรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้ บอกรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน ให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้ เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้ บอกรอยยิ้มให้คนที่พบเพื่อเป็นการเริ่มต้นความรักที่ไม่รู้จบและจะส่งเรื่อยไปด้วยใจต่อใจตราบนานเท่านาน
ให้ความรักได้สัมผัสใจไม่ว่าเมื่อไรจะส่งต่อไปแม้เวลาผ่าน ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่
ความ รั ขอบคุณครับ ครั้งหน้ามีคอนเสิร์ตออฟอีกเราได้เจอกันอีกนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ